สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยครับผมกับช่อง Kak_Gaming เช่นเคย วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Egg Kelvin's House ซึ่งในเกมนี้ครับเราจะทำการเริ่มเล่นกันแบบฉากจบปกติกันก่อนนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเริ่มคลิปกันนะครับผมก็อย่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม เอาละครับผมวันนี้ก็เข้าเรื่องกันเลยเข้ามา เดี๋ยวครั้งแรกนี้ผมจะทำการเล่นตอนเล่นฉากจบแบบปกติกันก่อนนะครับผม หรือ Pacific Pacifist Ending นะครับผม ไป ไปกันเลย เอาเธอหน้าบิลลี่ คิดดีๆหน่อย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มีปัญหาทะเลาะกับบิลลี่
ไม่แซม
บิลลี่มีปัญหา
เควินทำให้ฉันเจอปัญหาในโรงเรียนในวันนี้
กับแซมนิดหน่อยให้มันไปจัดการกันให้จบๆนะครับ
มันต้องชดใช้ นี่บิลลี่
นายเอาหมากฝรั่งไปติดหัวของเขาเองนี่
โอเค
อะไรฉันก็แค่ต้องการจะหาที่วางหมากฝรั่งที่ไหนสักที่แหละ ก็แค่ช่วยปาไข่ใส่บ้านมัน
โอเค
เข้าใจ ก็ในตอนแรกเนี่ยผมจะเลือกว่าเออไม่มีทางเด็ดขาดนะผมผมจะกดว่า no way แล้วกัน ไม่มีทางหรอกบิลลี่ ขว้างเองเถอะบิลลี่ เฮ้ย ก็ได้ ฉันขว้างเองก็ได้ โอเคนะครับบิลลี่ก็เริ่มแบบอืมเริ่มที่จะปาไข่แล้ว เราก็สังเกตรอบๆก่อนว่า เออ มันจะแบบมีอะไรบางอย่างที่มันน่าจะ ที่มันดู specific หรืออะไรหรือเปล่า อืม นี่แหละความแม่นยำระดับพระเจ้า
บิลลี่ นี่นายทำอะไรลงไปเนี่ย
บิลลี่ปาปาไข่แล้วไปโดนเทียนเพ่ง
อืม มัวรออะไรอยู่ล่ะ วิ่งสิ
ตามบิลลี่ไปครับผม
เดี๋ยวก่อนบิลลี่
ซึ่งเนื้อเรื่องก็จะไม่จบนะครับ อืม โอเค เควินเป็นคนมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้หน้าข่าวเริ่มเปิดแล้วครับผม ขอบคุณจากคุณสรชิตนะครับผม ที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือพื้นที่ที่เกิดเหตุเพลิงไหม้แห่งหนึ่งในบล็อกส์วิลนะครับผม ซึ่งบ้านหลังนั้นก็ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้อย่างไม่ทราบสาเหตุอย่างแน่ชัด โดยทางนักข่าวนั้นได้ได้รายงานมาว่ามีนักดับเพลิงคนหนึ่งได้ทำการกู้ร่างผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถทราบระบุแน่นอนได้ โดยการสืบสวนนั้นจะเริ่มต้นหลังจากที่ไฟนั้นได้ดับลงไปแล้ว มันช่างเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญจริงๆ
พูดยังไงนะ
อีกยี่สิบปีต่อมาในคืนที่หนึ่งอะ ตอนนี้ก็เริ่มคืนแรกแล้ว
ไฟนั้นมันลุกลามโคตรที่จะรุนแรงพอสมควรเลยว่าไง
โอเค ตอนนี้ก็บิลลี่ก็คุยกับสตีเฟนอยู่
ใช่ นี่แหละทำไมถึงไม่มีใครได้รู้เลยว่าที่มาของไฟนั้นมันเป็นยังไง
หรือ ในส่วนของตัวเลขผมจะเรียกว่าสตีฟแล้วกัน เพราะว่ามันจะสะดวกดีเนาะ
ใช่ แน่นอนแล้วล่ะ อย่างไรก็เถอะ เราจะไปสำรวจบ้านหลังนี้กัน
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกนายต้องมาให้ฉันเข้าร่วมบ้าอะไรนี่ อะไรล่ะ นายไม่อยากให้มันดังมากเลยเหรอ พวกนายก็คงไม่รู้สินะว่าพวกรายการล่าท้าผีเนี่ยมันได้ยอดวิวมากแค่ไหนอ่ะ เพื่อนมันบอกว่าต้องให้เราต้องไปเช็คในบ้าน
พวกเราจะถ่ายกันที่นี่เนี่ยแหละและเราก็จะทำการแต่งเนื้อเรื่องเองทั้งหมด
ของ ของไอ้เคลวินเนาะ
และให้พวกหน้าโง่นั้นเข้ามาดูคลิปของพวกเรา
เราในตอนแรกเราจะตอบว่ามันไม่ถูกนะ จะรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องนะบิลลี่ พวกเราจะมาหากินกับพื้นที่นี้ไม่ได้ แล้วที่นั่นมีคนตายจริงๆนะ ใครสนล่ะ พวกเขาตายไปแล้ว ไปทำกันสิวะ ยังไงก็เหอะ ไปได้แล้ว ตอนนี้ทั้งสามเข้ามาในบ้านแล้วครับ ดูที่นั่นสิ
นี่แหละ คือพื้นที่นี่แหละ ที่เป็นพื้นที่ที่ perfect สำหรับวิดีโอแรกของพวกเรา
มันจะมีแบบบางฉากครับที่ว่าไอ
ฉันก็คิดดูนะ
ตัวภาคนั้นมันไม่ขึ้นมันก็ต้องขออภัยมาล่วงหน้าด้วยนะครับผม
นั่นคงจะเป็นคลิปที่เจ๋งสุดยอดเลยแหละ ฉันไม่รู้นะพวกนาย ฉันคิดว่าเราต้องการจะเช็คที่นี่
ในส่วนที่เหลือก็จะพากในส่วนที่มันขาดหายให้
สักหน่อย ก่อนที่จะตัดสินใจเข้าไปนะ อ่า ก็ได้หนูวะ งั้นก็ออกมาข้างนอกด้วยล่ะ และอย่าอย่าอยู่ที่นี่นานล่ะ
ตอนนี้เราก็ทำการสำรวจบ้านเลยครับ ให้สังเกตตรงตู้เย็นนี้ไหมครับ มันจะเป็น มันจะมีอีกฉากจบหนึ่งถ้าเกิดเราทำนะ โอเคก็สำรวจบ้านให้ทั่วก่อน ตรงเตียงมีหน้าต่างด้วย อืม หลังกล่องนี่คงไม่มีอะไรหรอก เช็คเบาะ เช็คทีวี มาเช็คอีกทีหนึ่ง นี่คือเราที่ที่หาพวกซากกุญแจอะไรอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวเราเริ่มเดินไปที่ห้องใต้ดินนั่นเลย
ฉันควรจะลงไปตรงนี้ไหม
ตอนนี้เขาก็รู้สึกกลัวพอสมควรก็ทำการรีบออกไปให้ไวเลยครับผม เดี๋ยวไปดูว่าเขาจะพูดกันยังไง
แล้วพวกนายคิดว่ายังไงกันล่ะ ตอนนี้กูก็รู้สึกกลัวไปหมดแล้วเนี่ย ไอประตูบ้านนั่นทำให้กูรู้สึกไม่ค่อยสบายใจว่ะ มันก็แค่ไอพวกอันธพาลข้างถนนแถวไหนไม่รู้มาสเปรย์ใส่ตรงนู้นแหละ ถ้าแค่แกล้งทำให้พวกเรากลัวเท่านั้นแหละ มึงไม่ต้องไปกังวลเว้ย โอเคละเราจะ ปักหลักกันตรงนี้เนี่ยแหละเราจะถ่ายกันที่นี่เนี่ยแหละอะ
สตีฟจำไว้นะ วันพรุ่งนี้เราจะเตรียมกล้องมาด้วย พวกเราจะนัดกันมาที่นี่วันพรุ่งนี้ในคืนนี้ในเวลานี้เพื่อทำวิดีโอแรกของพวกเรา
โอเคนะเพื่อนเขาบอกว่าจะมาทำวิดีโอเกี่ยวกับฉากพวกผีต่างๆเนาะ คืนถัดมา
ฉันต้องรู้ ว่าอะไร อยู่ภายในห้องใต้ดินห้องนั้น
ตอนนี้เราก็ฝันไปนะครับผมว่าเออ เรานั้นก็ได้เข้าไป
บิลลี่
ห้องแห่งความฝันเนาะ
สตีฟ
ซึ่งห้องแห่งความฝันนั้นจะมีกุญแจอยู่ข้างนอกเพราะฉะนั้นเราก็ อันนี้ทำทำฉากจบปกติก่อนเราจะยังไม่ทำพวกฉากจบแบบ Secret Ending อ่ะ นะ เนี่ยถ้าตรงเนี้ยที่ที่สามก็คือจะเป็นพื้นที่ที่กุญแจดอกที่สามจะซ่อนอยู่ ซึ่งการที่เราจะต้องจบอ่ะเราก็ต้องเดินไปที่ห้องใต้ดินนั้น กับพื้นที่ที่สี่ด้วยซึ่งมันจะมาโผล่ก่อนที่เราจะถ่าย โอเค ตอนนี้แซมก็ทำการเปิดบันทึกเรียบร้อยละ
อืม
บางทีมันอาจจะเป็นความคิดที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก
อยู่ดีๆอยู่ดีๆแซมก็ฝัน
นี่ฉันฝันไปแล้วเนี่ย
ตื่นจากฝันร้ายครับ ทันใดนั้นเขาก็มองไปที่มีด เขารู้สึกปลอดภัย เมื่อผมมีมีดตอนนั้น ต่อมาในคืนที่สองอ่ะ
โอเคคืนนี้น่าจะเป็นคืนที่เหมาะสมเหมาะเจาะพร้อมหรือยังสตีฟ พร้อมแล้วจ้ะ ได้เวลาลุยกันแล้วแซมล่ะ
ในส่วนของอันนี้ก็จะยังตอบว่าเออไม่เป็นยัง
กูไม่รู้ว่ะ กูกูยังไม่แน่ใจว่ากูจะเริ่มยังไงเนี่ย
ไม่แน่ใจมากอ่ะ
แซมมึงไม่ต้องกังวลนะเพื่อน อ่ะตอนนี้เราเดินเข้าไปได้เลย โอเค
ตอนนี้เราก็ทำการ
เดี๋ยวฉันจะยืนอยู่ตรงนี้และฉันจะทำการยืนส่งเพื่อเป็นการเปิดวิดีโอ แซมนั้นไปเตรียมอยู่ที่ข้างหลังเพื่อเตรียมทำเสียงอะไรบางอย่างที่ที่เกี่ยวกันนะ
รอก่อนว่าเขาจะพูดอะไรออกมา
หลังจากที่ฉันได้พูดถึงเกี่ยวกับคนตายก็ทำเสียงนั้นเลย โอเค
โอเคครั้งนี้เราจะเดินไปที่ห้องที่สาม หมายถึงห้องหมายถึงห้องที่สองห้องที่สองไม่ใช่ห้องที่สาม ต่อไปเราจะเดินไปที่ห้องที่สองเพื่อเราทำเสียง เราจะเลือกเสียงประตูดีกว่าเพราะว่าเออมันมันน่าจะเหมาะเหมาะเหม็งไง ถ้าเล่นท่อนะมีไปอ่ะ
สวัสดีชาวอินเทอร์เน็ตทั้งหลาย คืนนี้เราจะมาทำการสำรวจในพื้นที่บ้านแห่งหนึ่งที่เกิดไฟไหม้ซึ่งไม่ทราบสาเหตุมาเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว โดยวิญญาณของพ่อแม่นั้นก็ยังคงเฮี้ยนตรงถึงทุกวันนี้
ต่อไปก็
วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ
โอ้โห
<coughs> นี่แหละ คือสิ่งที่มันมันกำลังโกรธมากๆอยู่ตอนนี้เลย
อันนี้คือเป็นอะไรของมันเนี่ย
แล้วอย่าเพิ่งหนีไปไหนล่ะในคืนนี้และวันพรุ่งนี้ เราจะทำการเตรียมของมาเพื่อมาสื่อสารโดยใช้กระดานผีถ้วยแก้ว แล้วเจอกันคืน
อันนี้คือมึงจะเล่นผีถ้วยแก้วว่างั้น
พรุ่งนี้ครับ
<laughs> รุนแรงมาก ปกติไม่ค่อยเล่นนะผีถ้วยแก้วอ่ะ อันนี้ผีถ้วยแก้วฝรั่งเนาะ ฝรั่งเขาก็มีผีถ้วยแก้ว ไทยก็มี แต่ของไทยมันจะเป็นแบบแก้วแบบแก้วเพียวๆเลยนะ เป็นพวกแก้วเหล้าแก้วอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ของต่างประเทศเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่ง มันจะเหมือนกับทรงหยดน้ำแต่เหมือนว่ามันเหมือนว่ามีแว่นขยายอะ แต่เป็นเป็นแว่นขยายขนาดเล็กนะ กับบอร์ดไม้ที่ทำจากไม้ทั้งหมดนะ ที่เป็นไอ้ผีถ้วยแก้วของฝรั่งนะ อันนี้คือขอนอกเรื่องนะ โอเค ต่อมาก็คืนที่สามครับผม อันนี้น่าจะเป็นคืนสุดท้ายละ
แล้วนายคิดว่าสตีฟเขาจะเตรียมอะไรมา
ตอนนี้เราก็เหลือแค่สองคนครับซึ่ง
คงไม่มีอะไรหรอกมั้งคงน่าจะเพิ่มกล้องอะไรอย่างนั้นคงก็น่าจะประมาณนั้นแหละ
เขาหายไปไหนไม่รู้
โอ้ นี่มึงเห็นไหม เราเรามียอดวิวในวิดีโอนี้เท่าไหร่ ไม่อะแล้วแล้วมึงคิดว่าได้เท่าไหร่ล่ะ ดูนี่สิ เราได้ประมาณตั้งสามพันวิวเนี่ย ผู้คนเนี่ยมันช่างหลอกง่ายจริงๆ พวกเราคงก็คงสามารถทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำเลยแหละ ยังไงก็เถอะ นี่มันไม่ใช่เวลามารอละ สตีฟรออยู่
ต่อไปเราก็เริ่มเดินเข้าไปในบ้านแล้วนะครับผม
สตีฟ
โอ้
มึงอยู่ไหนเนี่ย เขาคงไม่หายหัวไปไหนนานนะ เขาคงไม่หนีไปก่อนหน้านั้นแน่ๆอ่ะเออ
อันนี้คือไม่รู้คำตอบจริงก็ตอบเป็นจุดจุดจุดแล้วกันอ่ะมันง่าย
เอาเหอะ ลองดูซิว่าเราจะหาเขาเจอไหม
แต่กี้สวนกับบิลลี่ใช่ไหม ถามจริง
เออว่ะ เขาไม่ได้อยู่ที่นี่จริงๆเว้ยเฮ้ย นอกซะจาก นายคงไม่คิดอย่างนั้นจริงนะว่านายว่าพวกเราจะลงไปที่นั่นจริงๆอ่ะ นั่นก็คงเป็นทางเดียวที่ฉันจะหาสตีฟเจอนะ
ตอนนี้เราก็เริ่มไปที่ห้องใต้ดินกันแล้วนะครับผม ซึ่งห้องใต้ดินนั้นน่าจะเป็นห้องเดียวที่ไม่ได้สำรวจไปจนถึงคืนที่สามเลยนะรอบนี้
นายอยู่ที่นี่ใช่ไหม สตีฟโอ้ย สตีฟเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ย บิลลี่ กูไม่ กูไม่อยู่ที่นี่ว่ะ รีบออกไปที่นี่แล้วโทรหาตำรวจเถอะ ไม่ แซม เราหาพวกเขาเองได้ เราไปเช็คเขาดีกว่า บางทีเขาอาจจะ
เดี๋ยวขั้นสุดท้ายก็จะทำการสำรวจในแต่ละที่
เจออยู่ที่นั่นแหละ
ซึ่งเราจะซึ่งถ้าเราจะจบเรื่องนี้ก็ต้องทำการไปที่หูฟังของของสตีฟแล้วกัน หรือที่เขาเรียกว่าสตีเวนก็ได้ แต่ผมจะเรียกว่าสตีฟมากกว่า ให้ผมเรียกว่าสตีฟดีกว่า มันมันจะสะดวกกับตรงเนี้ย มันสั้นกระชับง่ายด้วยอะ ถ้าจะจบเนื้อเรื่องนะ เดี๋ยวสำรวจให้ทั่วก่อน ถ้ามันไม่มีอะไรให้สำรวจแล้วเราก็อ่ะ โอเคนะครับ เราไปที่ หูฟังของสตีฟเลย
นั่นใช่หูฟังของสตีฟใช่ไหมนั่นน่ะ เก็บมาดิ เฮ้ยบิ
เราโดนตีหัวครับ แต่โชคดีที่เราแค่สลบไปไง
โอ้ ยนี่ฉันโดนมัดได้ไงเนี่ย บิลลี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โหโหโห แกคงมาแล้วสิ ไม่ต้องห่วงเขานะ เขา สลบไปอ่ะ เขาไม่ได้ยินนายหรอก นี่นี่นี่แกเป็นใครอ่ะ
นั่นเป็นใครงั้นช่างเถอะ
ให้ฉันได้แนะนำตัวเองอีกครั้งด้วยนะแซม
รอก่อน รอก่อน รอก่อน
แล้วไงแซมล่ะ นายจำได้ฉันได้หรือเปล่าล่ะ เคลวินเหรอ นั่นใช่เคลวินใช่ไหม ใช่แซม ฉันเองเคลวิน ฉันขอโทษกับสิ่งที่ฉันทำลงไปในวันนี้นะ บิลลี่กับฉันก็ฉันจะต้องมีเรื่องบางอย่างสะสางที่ต้องต้องสะสางให้แล้วเสร็จ อย่างไรก็เหอะ ฉันจะต้องไปปลุกเขาสักก่อน เราต้องปลุกเพื่อนเขาคืนมาก่อน
อือหือ ตบ
นี่นี่นี่เกิดอะไรขึ้น
ไล่กระบาลแตกเลยครับ
เดี๋ยว เคลวิน นี่นายยังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ย แล้วแล้วแล้วทำไมฉันถึงโดนมัด นายคงคิดว่าฉันตายไปในเหตุการณ์ไฟไหม้แล้วสิ ฉันไม่ได้อยู่บ้านเมื่อวันนั้นฉันแค่พลาดรถเมล์ ฉันเดินไปที่บ้านโดยเดียว แม่ของฉัน อยู่ที่บ้านออกไปไหนไม่ได้ และนี่คือรูปภาพรูปเดียวที่ฉันเหลืออยู่ อย่างไรก็เหอะ เราต้องการ เรามีเรื่องที่จะคุยกันวันนี้ อะไร นี่นาย นายจำเหตุการณ์ไฟไหม้วันนั้นได้หรือเปล่าล่ะ อะไร นายไม่มีหลักฐานด้วยซ้ำว่านายคิดยังไง ฉันไม่ชอบคนโกหก บิลลี่ เห็นหมากซองหมากฝรั่งนี่ไหม ฉันเจอมันมันในวันที่ไฟบ้านฉันไฟไหม้ฉันฉัน ฉัน นายคงไม่ นายคงไม่พูดอะไรแล้วสินะ ไม่มีคำพูดไหนที่จะ ออกไปจากที่นี้ได้ ได้โปรดเควิน มันเป็นแค่อุบัติเหตุ ฉันไม่ได้คิดจะทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำ ฉันไม่สนทั้งนั้น เองทำลายชีวิตของฉันมาเยอะพอแล้ว ฉันไม่สามารถช่วยแม่ของฉันได้ ฉันพยายามวิ่งไปช่วยเพื่อที่ช่วยแม่ แต่ไฟนั้นมันค่อนข้างจะรุนแรงเกินไป ก็เลยเกิดเหตุภาพเหตุการณ์ที่มันแย่ขนาดนี้ มีแค่แม่คนเดียวที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตฉันเดี๋ยวนี้ ฉันไม่เคยลืม ความตายของแม่เลยซ้ำ ฉันตลอดระยะเวลาที่สิบปีนี้ฉันอาศัยอยู่ใต้ดิน มันคงถึงเวลาแล้วแหละที่ จ่ายมากพอละ นายคงโง่พอที่จะลงมาที่นี่ได้ด้วยตัวเอง และนายคิดจะทำไงกับพวกเรา นายจะต้องเจอกับชะตากรรมแบบเดียวกับที่แม่ฉันเคยเจอมาเนี่ยแหละ ก็คือการที่เองจะต้องถูกเผาตายต่อ ตายทั้งเป็น เอาเถอะน่าเควิน นายคิดว่านายจะทำอย่างนี้เหรอ นี่นายจะฆ่าพวกเราจริงเหรอ ฉันให้เวลาคิดมาถึงยี่สิบปีแล้วบิลลี่ มันถึงเวลาละที่กรรมจะตามสนองของแกบิลลี่ ลาก่อนนะบิลลี่ ลาก่อนนะแซม ฉันหวังว่าคงไม่มีเหตุการณ์ที่มันแย่มากกว่าไปกว่านี้แล้วแหละ แซม นายทำอะไรสักอย่างสิ
โอเคนะครับ เราจะเริ่มตัดเชือกแล้วนะครับผม โอเค ตัดเชือกแล้ว เร็วๆเร็วๆไปเร็วๆไฟไหม้แล้ว ตอนนี้เราที่เหลือก็ต้องทำการไปช่วยบิลลี่นะครับผม
ขอบใจนะแซม มารีบออกจากที่นี่กันเถอะ
ตอนนี้เควินกำลังจะหนีครับผม
นี่เควิน นายไม่ปล่อยให้บิลลี่มัน อยู่ที่นั่นแล้วให้มันตายไปพร้อมกับมันเลยล่ะแซม นายไม่อยากจะให้ความยุติธรรมมันเกิดขึ้นกับ ฉันเลยเหรอ เอาเหอะ ถึงแม้ฉันจะไม่ได้แก้แค้นฉันคืนนี้ แต่ฉันบอกไว้เลย วันหนึ่งความยุติธรรมจะบังเกิดและพวกนายสองคนก็จะตาย แค่ออกไปจากที่นี่ซะ ไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีก ทำไมเรื่องแบบนี้มันควรจะควรจะเกิดขึ้นนะ
ตอนนี้ก็เริ่มจะเริ่มจบแล้วนะผม
แซม นี่นายเป็นบ้าเลยนายปล่อยมันไปเหรอ กูทำกับมันไม่ได้ว่ะเพื่อน มันเป็นเพื่อนกูอ่ะ โอ้โอ เร็วรีบออกจากที่นี่เร็ว ตำรวจมาแล้ว
โอเคนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผม ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนจากคลิปใหม่ๆนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ